อี พี สอง มาแล้วจ้า ผมคงต้องขออนุญาตเกริ่นถึงความเดิมตอนที่แล้วนิดนึงนะครับ แฮ่ถ้าทุกคนยังจำได้นะครับว่าหลังจากที่ผมมาถึงที่จังหวัดภูเก็ตแล้ว ผมก็รีบไปเช่ามอเตอร์ไซค์ร้านลุงเชาเพื่อที่จะไปที่หาดบ้านไม้ขาว ไปชมวิวการ take off หรือ landing ของเครื่องบินแบบใกล้ๆ จะจะเห็นเครื่องบินลำใหญ่ ๆ เลยครับ สวยงามเหลือเกิน และหลังจากนั้นช่วงเย็นผมก็ไปต่อที่แหลมพรหมเทพ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง Unseen in Thailand ครับ เห็นวิวพระอาทิตย์ตกน้ำสวยงามเหลือเกินครับ วิวก็สวยบรรยากาศก็ดีอากาศก็สดชื่น ผมเนี่ยสูดหายใจเข้าไปนี่เต็มปอดเลยนะครับ รู้สึกอิจฉาตัวเองเหลือเกินครับ
ทุกคนครับอรุณสวัสดิ์ครับนี่ก็เป็นเช้าวันที่สองของทริปการเดินทางเที่ยวจังหวัดภูเก็ตของเราแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสนุกที่ไหนนั้นตามมาครับ
โอ้โห นอกจากความสวยงามที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเกาะและทะเลที่สวยงามแล้ว ภูเก็ตคือเมืองที่มีประวัติศาสตร์และความรุ่งเรืองอันยาวนาน โดยหนึ่งในรอยอดีตอันรุ่งเรืองของภูเก็ต คือย่านเมืองเก่าภูเก็ต ที่เต็มไปด้วยอาคารสไตล์ชิโนโปรตุกีสตลอดสองฝั่งถนน จนเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ตึกเก่าเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วตัวเมืองภูเก็ต สามารถเดินชม และนอกจากนี้ยังมีร้านอาหารอร่อย ร้านกาแฟเก๋ๆ ร้านค้าขายของที่ระลึก ให้กินให้เที่ยวให้ช็อปกันอย่างเพลิดเพลินครับ เมื่อมาถึงภูเก็ต การเดินชมย่านเมืองเก่า ถือว่าเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ถนนดีบุกครับใจกลางเมืองย่านภูเก็ตเลยตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยเพราะว่าโบราณมากๆไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องนะฮะหรือว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนเคยมาเที่ยวนะครับสถาปัตยกรรมตรงนี้นะฮะก็จะได้กลิ่นอายของความเป็นชิโนโปรตุเกสมาดั้งเดิมของคนชาวจังหวัดภูเก็ตครับ คุณผู้ชมครับมันเป็นความลงตัวของการรวมกันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นคือการ renovate บ้านเก่าให้กลายเป็นบ้านใหม่ที่น่าอยู่ซึ่งยังคงโครงสร้างของสถาปัตยกรรมรุ่นชิโนโปรตุกีสอยู่นะครับซึ่งมันไม่ได้ดีแค่ตึกอย่างเดียวมันมีในเรื่องของอาชีพที่พวกเขายังทำอยู่ด้วยนั่นก็คือร้านอาหารร้านเครื่องดื่มผมอยากรู้แล้วว่าอาหารที่นี่รสชาติเป็นยังไงเราไปชิมกันดีกว่าครับ
ก่อนไปทานข้าวกลางวันผมขอแวะเซลฟี่ถ่ายรูปตรงนี้ให้หนำใจก่อนนะครับสำหรับการชมเมืองเก่าภูเก็ตมีคนแนะนำมาว่าใช้วิธีการเดินจะดีที่สุดครับเพราะตึกเก่าส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมถนนตามเส้นต่างๆซึ่งเชื่อมต่อกันไม่ไกลมากตั้งแต่ถนนถลางถนนเยาวราชถนนดีบุกถนนพังงาถนนเทพกษัตรีเดินชมไปถ่ายรูปไปแวะตรงจุดนั้นจุดนี้ไปเรื่อยก็เพลินดีครับเพราะหากขับรถจะค่อนข้างหาที่จอดยากหากเดินชมแล้วเหนื่อยสามารถเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขับผ่านไปผ่านมาให้ไปส่งตามจุดต่างๆได้โดยค่าโดยสารจะเริ่มต้นเที่ยวละ ยี่สิบ บาทช่วงเวลาที่เหมาะสมหากอยากเดินถ่ายภาพตึกให้ได้แสงสวยๆแนะนำช่วงเช้าจะดีที่สุดครับแต่ถ้าอยากเดินเล่นและแวะร้านอาหารร้านกาแฟร้านค้าไปด้วยช่วงบ่ายๆจะดีกว่าครับเพราะอากาศไม่ร้อนมากและช่วงกลางคืนย่านเมืองเก่าภูเก็ตจะค่อนข้างคึกคักไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟก็จะมีคนเยอะมากตั้งอยู่ติดๆกันจนเลือกไม่ถูกเลยครับว่าต้องไปร้านไหนชอบบรรยากาศแบบไหนชอบอยากทานอะไรก็เลือกร้านนั้นได้ตามใจชอบเลยครับร้านอาหารส่วนใหญ่เน้นอาหารพื้นเมืองภูเก็ตที่หาทานได้ยากทั้งอาหารใต้ติ่มซำขนมจีนบะหมี่ชื่อดังของหวานย่านเมืองเก่าภูเก็ตมีหมดครับทานจนหนังท้องตึงแน่นอนเลยครับ ถนนถลางและซอยโรมานีถนนประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ถนนเส้นนี้คือศูนย์กลางการท่องเที่ยวของย่านเมืองเก่าภูเก็ตที่มีอาคารตึกแถวเก่าจำนวนมากรวมทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟและร้านขายของที่ระลึกมากมายหลายร้านตัวตึกมีรูปแบบการตกแต่งช่องหน้าต่างโค้งตามสถาปัตยกรรมยุคนีโอคลาสสิกมีลวดลายที่งดงามเน้นธรรมชาติเถาไม้ใบไม้และรูปสัตว์ตึกบริเวณเหล่านี้มีลักษณะเด่นอยู่ที่ประตูด้านหน้าเป็นบานเฟี้ยมไม้เก่าแก่ช่วงเสาจะกว้างเท่ากับตึกสองคูหารวมกันมีการนำศิลปะการเจาะช่องหน้าต่างและลวดลายปูนปั้นแบบอาร์ตเดโคมาใช้ได้อย่างกลมกลืนและสวยงามซึ่งในปัจจุบันบ้านเรือนและอาคารหลายหลังมีการทาสีใหม่แต่ยังคงรูปแบบเดิมไว้
จะให้ทันยุคทันสมัยนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็ต้องมี cafe and restaurant นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่นี่เลยขึ้นชื่อมากๆ Three Monkey ครับ ตึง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 ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบ เพื่องดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า กรุณาให้ความร่วมมือโดยการสวมแมสเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคไวรัสด้วย และที่สำคัญเพื่อความสะดวกของลูกค้า เมื่อขณะที่ลูกค้ารับประทานอาหาร กรุณาถอดแมส ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับก็คือบรรยากาศภายในร้าน Three Monkey and Restaurant ใครที่มาภูเก็ตแล้วไม่ได้มาร้านนี้ เรียกว่ามาไม่ถึงภูเก็ตเลยนะครับ เพราะว่าร้านเนี้ย Signature Exclusive Recommend มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นร้านที่น่ารักมาก ๆ เหมือนบ้านต้นไม้บ้านลิงเลยครับ
โอ้คุณผู้ชมครับ มาทะเลทั้งทีต้องกินปลาหมึกหน่อยแล้วกันครับ
ผมขออนุญาตรีวิวร้านนี้เขาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านสไตล์แบบอยู่ท่ามกลางขุนเขา เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ครับ อารมณ์คล้ายๆบ้านต้นไม้ แต่ว่าเป็นบ้านต้นไม้ยักษ์เลยนะครับ แข็งแรงคงทนมาก ที่เนี่ยเขามี สอง ชั้นนะครับ ชั้นล่างเป็นห้องแอร์ เย็นฉ่ำเน้นขายอาหาร ซึ่งจากการลิ้มลองรสชาติแล้วนั้น อาหารรสชาติดีมากๆ แซ่บก็แซ่บ รสชาติหอมกรุ่นจากเตาแน่นอนครับผม ถือว่ารสชาติดี ราคาก็ไม่แพงนะครับสำหรับภูเก็ตนะเนาะราคาเนี้ยถือว่าไม่แพงเลยครับ ส่วนชั้นบนก็คือชั้น open นะครับประหนึ่งว่าเป็นลิงเป็นค่างเลยนั่นเอง ถือว่าร้านเนี้ยเขาสวยและเขาชิลน่านั่งมากๆเลยครับเขามีพื้นที่กว้างๆให้เราได้ยืดเส้นยืดสายหายใจได้เต็มปอด อา สดชื่นจริงๆเลยครับ
มันบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทั้ง top view หรือจะมุมไหนก็ตามถ่ายรูปสายเซลฟี่นี่คือมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และที่สำคัญนี่อาหารก็อร่อยผมทานไม่หมดนี่ห่อกลับบ้านเลยห่อขอเขาแบบหน้าไม่อายเลยครับ ยังไงก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับกับ Three Monkey ครับ อืม คุณผู้ชมครับ วันนี้โอ้โหบุกตะลุยนู่นตะลุยนี่เข้าเมืองกลางตากแดดอะไรโอ้โหเหนื่อยมากครับผม ก็ดึกแล้วนะฮะขอตัว ไปนอนก่อนกันครับ อ่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ พรุ่งนี้เจอกันแล้วไปลุยต่อ